ผมสมชายหนองฮี101ขออนุญาตพาดพิงท่านแพรรี่นิดหนึ่งนะครับ ท่านแพรรี่เองได้พูดถึงศีลข้อกาเมนะครับซึ่งท่านเองเปรียญ 9ผมนักธรรมเอกฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อกาเมท่านก็พูดในสไตล์เปรียญ 9พูดไม่ครบ นักธรรมเอกขอขยายความนิดหนึ่งข้อกาเมที่ท่านพูดนั้นหมายถึงว่ากาเมมรณังทุกขังโลเกแปลว่ากามตายด้านเป็นทุกข์อย่างยิ่งครับท่านประธานครับ
นี่ศีลข้อ3นะ
ศีลข้อ3ครับ
โดนเปรียญ 9ประท้วงครับ
ท่านอ่านพระไตรปิฎกจากวัดไหนคะ ขออนุญาตระบุแหล่งที่มาด้วยนะคะ ดิฉันจะไม่ได้เข้าวัดนั้นค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
วัดสายตาประกอบแว่น
ขอบพระคุณครับท่านประธานที่เคารพครับด้วยความรวดเร็วนะฮะ ครอบครัวสุขสันต์สวรรค์ในบ้านนั้นเนี่ยนะครับสถาบันครอบครัวสำคัญที่สุดผมก็เลยทำคำย่อมาเหมือนเดิม Family นะฮะตัว F ก็คือ Familiar ความคุ้นเคยนะความเปิดเผยพ่อแม่ลูกเดี๋ยวนี้ท่านประธานที่เคารพครับต้องเป็นสังคมที่อยู่ในแวดวงโซเชียลมีเดีย นะครับเข้าใจกันนะครับโดยเฉพาะเมียหลวงของผมนั้นท่านประธานที่เคารพ
ซึ่งมีอยู่คนเดียวเนี่ยนะ
มีคนเดียวฮะ
ไม่
เป็น FC ท่านแพรรี่นะครับเป็น FC ท่านแพรรี่เวลาท่านแพรรี่ไลฟ์สดนี้เขาจะส่งหัวใจรัวๆนะฮะทีนี้ ไอ้แบบนี้คือการมีปฏิสัมพันธ์ในโซเชียลมีเดียมันต้องส่งหัวใจกดหัวใจมันต้องเม้นมันต้องแชร์อีสานบ้านผมเนี่ยครับ ผัวเนี่ยเห็นเพื่อนไลฟ์สดเนี่ยเป็นผู้หญิงนะกดหัวใจให้รัวๆเลยเมียมาถึง มันเป็นไผ มึงคือส่งหัวใจให้มันคักแท้ ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจคิดว่ายกหัวใจให้คนอื่นไปแล้ว
ไม่ คิดว่าเขาปั่นใจให้คนอื่น ความจริงแล้วมันต้องเนี่ยส่งหัวใจต้องเม้นต้องแชร์ต้องมีปฏิสัมพันธ์ตัว A ก็คือ agreement ก็คือว่าต้องรู้บทบาทของตัวเองใครทำอะไรใครเป็นพ่อเป็นแม่ใครเป็นลูกมีหน้าที่เรียนหนังสือต้องรู้บทบาทตัวเองท่านประธานที่เคารพเองผมเองแต่งงานมา 20 ปีเป็นหัวหน้าครอบครัว ผมประกาศตั้งแต่วันแรกเลยว่าเรื่องใหญ่ๆที่ต้องตัดสินใจต้องผมเท่านั้น เรื่องเล็กน้อยเรื่องจิ๊บจิ๊บเมียผมตัดสินใจไปเลย
แล้วมาถึงวันนี้
มีแต่เรื่องจิ๊บจิ๊บ
ไม่เคยมีเรื่องใหญ่เลยนะ
ไม่เคยเลยครับมีแต่เรื่องเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยสบายตัวนะครับการแบ่งหน้าที่กันทำนี่เราทำเหมือนกระทรวงท่านประธานที่เคารพครับ ภรรยาเรานี่แน่นอนอยู่แล้วดูแลเรื่องการเงินกระทรวงการคลัง
ครับ
เราต้องยอมรับนะครับวันนี้ภรรยาเราเป็นคนหาเงินเก่งมากภรรยาผมเนี่ย หาเงินเก่ง
หายังไงครับ
เอาไว้ตรงไหนหาเจอท่านประธาน ชอบพระเครื่องอย่างนี้เม้มนะเอาใส่ตรงไหนเนี่ยนะครับหาเจอหมด นะครับเพราะฉะนั้นแต่เราก็มอบหมายภาระหน้าที่กันไปนะครับแล้วก็เราเองสามีก็มีหน้าที่ดูแลเรื่องของกระทรวงแรงงานกระทรวงเกษตรเดี๋ยวก็เปลี่ยนหลอดไฟเดี๋ยวก็ตัดหญ้าเดี๋ยวก็โน่นนี่นั่นนะครับอันนี้มันชัดเจนนะที่สำคัญมันดูแลลูกหลานไม่ให้ยุ่งเกี่ยวการพนันออนไลน์และยาเสพติดทีนี้การไปส่องเฟซเด็กเนี่ยท่านประธานครับเราไปส่องเฟซเด็กไปส่อง IG เด็กเด็กจะหาว่าเราเนี่ย ไปล่วงล้ำอาณาจักรของเขา หาว่าเราเนี่ยเข้าไปก้ำเกินแต่ความจริงเราปรารถนาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจเด็กเยาวชนด้วยที่พ่อไปส่อง IG นะฮะพ่อไปส่องเฟซลูกนะครับก็เพราะความเป็นห่วงแต่ลูกส่วนใหญ่เมื่อเห็นพ่อ มาเป็นเพื่อนเห็นแม่มาเป็นเพื่อนลูกส่วนใหญ่ก็จะ unfriend พ่อทันที เลิกเป็นเพื่อนครับบล็อกเลยนะครับ
เพราะลูกนับถือเป็นพ่อแม่ไม่อยากให้เป็นเพื่อน
ใช่ครับแล้วตัว M ฮะการบริหารจัดการท่านประธานครับนะฮะทุกอย่างต้องเอาให้ดีนะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนแก่ๆอีสานบ้านผมเดี๋ยวนี้สมัยก่อนนี่แบกจอบแบกเสียม ฮะไปทำไร่ทำนาไปแล้วเดี๋ยวนี้แบกอะไรท่านประธาน
แบกอะไรครับ
ขาตั้งกล้องครับ ไปทำคอนเทนต์ไปไลฟ์สด
อยู่กลางทุ่งนา
นะอยู่กลางทุ่งนาจับปลาอย่างเงี้ยในบ่อวิทย์บ่ออย่างเงี้ยโอ้ยไลฟ์สดแล้วก็มีคนไปเม้นแชร์ไปสั่งซื้อเยอะแยะมากมายนะครับลำดับมาตัวไอดอลก็คือเป็นแบบอย่างเราเห็นข่าวนะครับดีเจ อยากมีโลกสองใบ ก็ต้อง ทำการแยกย้ายกับครอบครัวผมเองได้ไอเดียไปขอภรรยาว่า คุณครับ เห็นข่าวไหมดีเจเขาอยากมีโลกสองใบขอฉันได้บ้างไหม อนุญาตไม่น่าเชื่อ
เป็นไปได้
ให้อนุญาตเอาเลยพี่โลกสองใบพี่จะเอาโลกนี้หรือโลกหน้า
ได้มาเลือกเลย
ได้มาเลือกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานครับก็ต้องทนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วบางทีในบางบ้านเนี่ย เวลาอึดอัดอะไรอยากทำอะไรสักอย่างทำไม่ได้ดังใจถามเข้าไปออนไลน์ เรียนท่านนักกฎหมายที่เคารพครับน้องเมียอยู่บ้านผมมา10 กว่าปีแล้ว ผมสามารถครอบครองปรปักษ์ได้หรือไม่ คือใจจริงอยากถามแต่กลัวจะโดนนะครับ แล้วเราเป็นครอบครัวแบบนี้เราก็จะมีลายครอบครัวใช่ไหมฮะท่านประธานมีพ่อแม่ลูกพ่อตาแม่ยายอยู่ในลายครอบครัวถามสารทุกข์สุขดิบส่งรูปโน่นนี่นั่นมีอยู่วันหนึ่งครับ ลูกชาย ทำมือลั่นฮะมือถือลั่นครับ ส่งรูปเข้าไปในกลุ่มไลน์ครอบครัวเป็นพ่อเดินกับผู้หญิงคนหนึ่ง เดินในห้าง ไม่ถึง5 นาทีครับท่านประธาน
เกิดอะไรขึ้นครับ
พ่อออกจากกลุ่มครับท่านประธานครับ แล้วก็ชะตากรรมตอนนี้ก็ยังหนักเอาการอยู่
ยังไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น
ยังไม่รู้เลยใช่ครับตัว L ต้องเป็นคนที่ฟังคนรุ่นใหม่ ฟังคุณตาคุณยายจุดแข็งคุณตาคุณยายก็คือว่าเราต้องอย่าลืมว่าถ้าไม่มีเขานะไม่มีเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรก็ต้องฟังบ้างในขณะเดียวกันก็ต้องฟังมุมมองของเด็กด้วย นะครับแต่ก็มีอยู่บางบ้านที่ สามีนี่ทนไม่ไหวจริงๆ ข้างบ้านท่านประธานไม่ใช่ผมนะข้างบ้านทะเลาะกัน บอกว่าเฮ้ย ไม่กี่วันมานี้เมียนะเว้ยไม่ใช่แม่ จะมาบงการอะไรชีวิตฉันจะมาสั่งฉันทำโน่นทำนี่ ไม่ต้องฉันจะซักผ้าก่อนแล้วค่อยไปล้างจาน ฉันทำของฉันเอง
ฉันต้องมีทางเลือกของฉันเอง
ต้องมีทางเลือกนะ
อันนี้ได้ยินข้างบ้านเลยใช่ไหมครับ
ได้ยินข้างบ้าน
ทำไมเสียงชัดเหมือนอยู่ในบ้านเลย
แล้วที่สำคัญเนี่ยอย่างท่านเสน่ห์บอก กลอนรักเมียนี่เมียนี่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วท่านประธาน ระหว่างเถียงนากับเถียงเมียเนี่ย แนะนำให้เลือกเถียงนาครับ เพราะมีบางคนนี่บังอาจมาก ไม่เถียงเมียหรอกแต่ว่าตั้งตัวเองมาเป็นกูรูมาเป็นแบบ life coach เปิดสอนเป็นออฟไลน์เลยสอนในห้องประชุมเทคนิคการเลี้ยงเมียให้อยู่ในโอวาท ประกาศมาแป๊บเดียวครับ organize บอกว่าโครงการนี้ขอเลื่อนไปก่อน
ทำไมครับ
เพราะวิทยากรตอนนี้อยู่ห้อง ICU เพราะฉะนั้นนี่ระหว่างเถียงนากับเถียงเมียเลือกเถียงนาจะดีกว่าสุดท้าย Y ก็คือตัว youth เยาวชนเด็กที่เกิดมาในยุคนี้เขาเรียกว่าเป็นยุค digital native digital native คือเด็กที่โตมาพร้อมกับโซเชียลมีเดียอยู่ในโลกเสมือนมากกว่าโลกจริงแล้วท่านประธานต้องเข้าใจศัพท์คนรุ่นใหม่นะเนี่ยเหมือนคุณแพรรี่มาวันนี้เนี่ย ปังปุริเย่วาตานาเบ้ไอโกะมาก
โอ้ไม่เข้าใจเลยครับ
ปังมากครับปังมากเห็นแล้วใจบางเลย
ใจบางคืออะไรครับ
ยอมเลยครับยอมเลย
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับครอบครัวสุขสันต์สวรรค์ในบ้านเป็นเรื่องจริงเข้าใจ concept family ที่ได้เอามาพูดคุยนะครับก็ฝากพี่น้องพวกเราทุกท่านด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับท่านสมชายครับ นะมาถึงเวลานี้ก็ เกือบจะสิ้นสุดเวลาของสภาทอล์คแล้วนะครับ ใครที่มาสภาทอล์คแล้วเบื่อข้าวหมูแดงนะครับ ก็ขอให้สั่งปลาของท่านแพรรี่ได้นะครับ สั่งปลาท่านแพรรี่ จะต้องติดต่อยังไงครับ สั่งปลาท่านแพรรี่เนี่ย
ขอบคุณมากค่ะท่านประธานค่ะก็ จริงๆอยากจะเอาเข้ามาขายในสภาด้วยนะคะแต่ว่ากลัวผิดระเบียบวาระการประชุมค่ะท่านประธาน
ครับเรายังมีข้าวผัดปูอยู่ครับตอนนี้
แนะนำให้กินข้าวผัดปลาอินทรีดีกว่านะคะท่านประธานมันจะแบบ
อ๋อ
อัปเกรดเข้าไปอีกนิดนึงค่ะท่านประธาน
ครับ
ก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะคะตอนนี้ก็ขายอยู่ในเพจค่ะ
ไปติดตามทางเพจท่านแพรรี่เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวพิมพ์แพรรี่นะคะเพราะว่าเพจใช้ชื่อเดิม พยายามร้องเรียนไปเปลี่ยนชื่อแล้วค่ะมาร์คซักเกอร์เบิร์กไม่ให้เพราะว่าไม่ตรงกับบัตรประชาชน
อ๋อ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ฝากไปยังท่านหนังเดียวด้วยนะครับที่เบื่อข้าวหมูแดงนะครับ
นะ
นะไปสั่งคราวหน้าสั่งปลามากินเองเลยนะครับ นะไม่ต้องมาหวังข้าวหมูแดงที่นี่อีกแล้วนะ ก็ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับก็หวังว่าในเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาก็จะเป็นครอบครัวที่สุขสันต์นำข้อคิดจากสภาทอล์คที่ดีๆเอาไปใช้เพื่อให้ครอบครัวมีความสุขกันอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ปิดประชุมครับ
อยากจะบอกท่านผู้ชมที่เคารพว่า ผมเองไม่ได้มา2 เดือนนะครับเพราะว่า ผมคล้ายๆกับประจำเดือนนะครับมาบ้างไม่มาบ้าง เหตุผลที่ไม่ได้มาคิดถึงท่านผู้ชมแต่ว่าเนื่องจากมีงานการแสดงหนังตะลุงแล้วก็เลย ไม่ได้มาในรายการ2 เดือนก็คือพฤษภากับมิถุนา2 เดือนนะครับแล้วก็ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ในวันที่ไม่ได้มาเนี่ยก็จะมีพิเศษ สภาทอล์คฉบับหนังตะลุงให้ท่านได้ชมนะครับ ก็อยากให้แฟนๆรอติดตามรับชม FC ทุกท่านนะครับก็เจอกับผมใหม่ได้ ในเดือนกรกฎาคมครับ
สภาทอล์ค